นี่จ้ะเพื่อนๆ แกงปลากระป๋องวุ้นเส้นของเราจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำแกงวุ้นเส้นปลากระป๋องกินกันนะจ๊ะ เรามาดูส่วนผสมหรือส่วนประกอบ ยายเต่าจะใช้อะไรบ้างจ้ะ เรามาเริ่มต้นที่ตะไคร้ ข่า กระเทียม รากผักชี หอมแดง หอมแขกจ้ะ แล้วก็ยายเต่าจะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยจ้ะ พริก ต้นหอม ผักชี แล้วก็พระเอกของเราก็คือปลากระป๋อง วุ้นเส้นจ้ะ น้ำปลา เกลือ น้ำตาลจ้ะ เดี๋ยวเต่าก็ลืมใบมะกรูดจ้ะ เดี๋ยวต้องไปหยิบใบมะกรูดมาก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำลงไปจ้ะ เดี๋ยวใส่น้ำลงไปสัก เดี๋ยวเต่าใส่ไป 1 ลิตรจ้ะ ตอนนี้ ตะไคร้ลงไปเลยจ้ะ ข่า กระเทียม รากผักชีจ้ะ เดี๋ยวเรามารอน้ำเดือดกันนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราใส่ซุปไก่ก้อนลงไปสักก้อนหนึ่งนะจ๊ะ เพิ่มความนัวจ้ะ แล้วใส่หอมแดงไปด้วยเลยจ้ะ เดี๋ยวรอหอมแดงสุกก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ปลากระป๋องกับวุ้นเส้นจ้ะ พอหอมแดงเราเริ่มสุก เราใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูวุ้นเส้นของเรานะจ๊ะว่ามันโอเคหรือยัง พอมันเริ่มจะได้เดี๋ยวเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยจ้ะ อุ้ย กระเด็นเลยจ้ะ อย่าลืมฉีกใบมะกรูดลงไปด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ยายเต่าลืมเลยจ้ะ เดี๋ยวมาชิมดูกันหน่อยนะจ๊ะว่ามันรสชาติมันนัวหรือเปล่า เดี๋ยวเต่าขอเติมน้ำปลาหน่อยจ้ะ มันก็นัวแล้วนะจ๊ะ เติมหวานอีกสักหน่อยนึง ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า พร้อมกับต้นหอมผักชีจ้ะ ใส่พริกไปด้วยจ้ะ น่ากินไหมจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แกงปลากระป๋องวุ้นเส้นจ้ะเพื่อนๆ น่ากินไหมจ้า แกงปลากระป๋องวุ้นเส้นจ้ะ